เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เรามารีวิวเจ้านี่เลย HONDA CB ห้าร้อย F ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผม คันนี้สวยมากนะครับ มีของแต่งมาให้พอประมาณเลย สีเป็นสีดำด้านนะครับ เดิมจากโรงงานนะฮะ สวยๆเลย เครื่องเป็นเครื่องเดิมนะครับผม ขับขี่ใช้งานได้ปกตินะครับ เครื่องไม่ดังแน่นอน มีกันล้มมาให้นะครับผม อ่า ท่อเป็นท่อแต่ง Akrapovic นะครับ สวยมากนะครับ คันนี้สภาพยังดีๆอยู่เลย อ่า มีกาดหม้อน้ำแต่งมาให้นะครับผม ดอกยางหน้าหลังมีมาให้พอใช้นะครับผม ยังใช้งานได้อีกยาวเลย มีชิวหน้าแต่งมาให้นะ คันนี้สวยมากนะครับ มีมือเบรกมือคลัตช์แต่งนะครับผมคันนี้ เครื่องสะอาดมากครับ กริบๆเลย ร้านเรา service ให้หมดแล้วนะครับ เอาไปพร้อมขับกันหล่อๆเลย สวยจริงๆเลยครับคันนี้ อาจจะมีร่องรอยการใช้งานเพียงเล็กน้อยนะครับผม แต่งเป็นแต่งท้ายสั้นมาให้แล้วนะครับผม แล้วก็ไฟเลี้ยวแต่งนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเลขไมล์กันเลยดีกว่า อ่า ลืมแจ้งนะครับ ว่าตรงนี้มี อ่า ที่วัดโวลต์มาให้ด้วยนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน โลครับผม เดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่อกันเลย ท่อนุ่มๆนะฮะ ไม่ได้ดังมากนะครับผม เสียงกำลังดีเลย อ่า สวยมากนะครับคันนี้ คันนี้นะครับ ซี บี ห้าร้อย F เอ บี เอส ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผม เปิดเสนอราคาขายอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ถูกมากนะฮะ ราคาไม่ถึงแสน คันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ รายละเอียดจะอยู่ด้านบนเลย ลูกค้าคนไหนนะครับ สนใจนะฮะ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย